สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับผมห่างหายกันไปนานมากนะครับกับคอนเทนต์หลักของทางช่องเรานะครับผมนั่นก็คือจักรวาล MCU นะครับจักรวาล Marvel Cinematic Universe นะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับเปิดหน้ามา Reaction ตัวอย่างที่สองครับที่เอ่อน้องนะครับแอดมินที่ส่งเข้ามานะครับโอ้โหผมนี่จนลืมไปแล้วนะครับไม่ได้ทำ Marvel นานมากนะครับแล้วก็มีเอ่อ inbox เข้ามานะครับส่งตัวอย่างนี้การเข้ามากันก็หลายคนพอสมควรนะครับก่อนที่จะไป reaction กันนะครับ recap ตัวอย่างแรกกันสั้นๆนิดนึงนะครับก็คือเอ่อตัวอย่างแรกเนี่ย Deadpool เนี่ยเหมือนกับว่าถูก ที วี เอ จับมานะครับแล้วก็ได้ไปท่องพหุจักรวาลไปเจอ variant ต่างๆนานามากมายนะครับที่ผมได้ทำคลิปเจาะแคะแบบแงะตัวอย่างไปนะครับยี่สิบกว่านาทีโคตรนานผมก็กลับไปนั่งฟังคลิปนั้นนะแล้วก็แบบเออมาทำการบ้านเพื่อที่จะ reaction ตัวอย่างที่สองนี้นะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับหวังว่าเราจะได้เห็นอะไรมากกว่าตัวอย่างแรกเนาะที่ถือว่าเป็นภาพรวมกว้างๆนะครับตัวอย่างนี้นะครับสองนาทีสามสิบแปดวินาทีครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีจอแป๊บหนึ่งโอเคมาสาม สองไปฮะ
I told you, you're not welcome here.
นั่งใน บาร์เหรอ
You're not welcome anywhere. Now get the fuck out of my bar.
Just give me one more drink and then I'll leave.
โอ้ มาแล้ว
Hi, Peanut. I'm gonna need you to come with me right now.
Look, lady, I'm not interested.
โลแกน
All right, well, I'm sort of on the tick-tick, so upsy daisy. Here we go.
คือตัวอย่างแรกยังวับวับแวมแวมเนาะตัวอย่างนี้ก็มาเต็ม
Oh, Whiskey Dick of the Claws.
เอาทำไม ออกอย่างนั้นอ่ะ
It's quite common in Wolverines over forty.
You don't want this.
Unless you want to take a deep breath through your fucking forehead, I suggest you reconsider.
พูดกันเยอะนะเนี่ย พี่ตาผมไม่เห็นไอ้กระบอกปืนเมื่อกี้มันเขียนว่าอะไรอ่ะ The Void นะครับโอ้โหโอ้โหแบบคือโชว์โล แกนเยอะมากนะตัวอย่าง
I'm about to lose everything that I've ever cared about.
นี้นะ โอเคย้อนมา ที่ Family ของพี่
Not my fucking problem.
เวสกัน
Is that what you said when your world went to shit?
Come again.
เฮ้ยทำไมร่างนี้หนุ่มจังเลย
This Wolverine let down his entire world.
วูล์ฟเวอรีนจากโลกที่ตายแล้วโอ้โห แทงหำเลย
Can we talk about what's haunting you, or should we wait for a third act flashback?
Uh, go fuck yourself.
โอ้ยมันคุยกันเยอะน่ะตัวอย่างนี้น่ะผมอ่านตามไม่ทันนะครับ
I don't know anything about saving worlds,
นี่ไง
but you do.
ตามชื่อเรื่องเลย
Trust me, kid, I'm no hero.
Deadpool and Wolverine นะครับ
You were an X-Man. You were the X-Man.
น
I am soaking wet right now.
ี่ ต่างคนต่างเรียกกันว่าแบบ เออ คือ X-Men เวนิวไม่รู้มาแล้วครับตัวร้าย ว่าคนอื่นเขาให้เป็นหรือเปล่า X-Men อ่ะ เฮ้ย มีตัวร้ายคาซาด้าโดว่า ใช่เลย อะไรนะเอมมาคอ
This is what I'm talking about.
ลินเดอะบอยนะครับโหเฮ้ย ไม่ใช่อะไรออดอะไรออด
Big slow motion action sequence.
เดอะบอยแน่นอน ด็อก พู
Who knows if you live or die? Let's fucking go.
character ของ แคสซานดรา โนวาเนี่ย
Let's fucking go.
เหมือนจะเอาฮาเฮ้ย Doctor Strange เหรอ เปิด portal มารับไป
Want to do some cocaine?
Hey, cocaine is the one thing that Feige said is off limits.
What about Bolivian
ฮะ
They know all the slang terms.
marching powder?
They have a list.
ไฟกี้อะไรนะ
Even snowboarding?
ฟังไม่ทัน
Even disco dust.
White girl interrupted?
Even Forrest Bump.
Do you want to build a snowman?
Yes, but I can't.
มันเบลอผมต้องใส่แว่นตา เหมือนเหมือนป้าอาวแกอยากแบบผีโคเคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแบบเออไฟกี้ไม่อนุญาตอะไร something สักอย่างนะครับ โอเคครับผมสำหรับตัวอย่างที่สองของ Deadpool and Wolverine นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าได้น้ำได้เนื้อนะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับค่อนข้างที่จะในช่วงต้นเนี่ยคุยกันเยอะนะครับมีบทสนทนาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรไม่ทันจริงๆนะครับผมคืออ่านไม่ทันด้วยความที่แบบเออมันมันคุยกันรัวมากอะไรเงี้ยดูไม่ทันสังเกตไม่ทันนะครับแล้วก็เอ่อโผล่มาสักทีนะครับสำหรับตัวของฮิวจ์แจ็คแมนนะครับโลแกนของเราเองนะครับหรือบูเบอรีนนะครับที่ในตัวอย่างแรกก็วับวับแวมแวมโชว์ชุดโชว์อะไรไม่เห็นหน้านะครับแต่มาในตัวอย่างนี้ก็นั่งอยู่ในบาร์โชว์ให้เราได้เห็นเลยนะครับจากนั่งในบาร์เนี่ยก็เคยเห็นหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าวูล์ฟเวอรีนรัวๆเลยอะไรเงี้ยเหมือนพาราดอกนะแมทธิวแมคฟาเดียนนะครับก็มาในตัวอย่างที่สองนี้ด้วยก็มาพูดถึงเรื่องของวูล์ฟเวอรีนเหมือนตัวอย่างที่สองเนี่ยพูดถึงโลแกนค่อนข้างเยอะนะครับว่าเออมี variant ของโลแกนเนี่ยแบบมาจากโลกที่ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเออค่อนข้างที่จะมี story ใหม่ๆหมายความว่าโลแกนที่จะมาเป็นตัวหลักในหนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่โลแกนที่เราคุ้นเคยนะครับอาจจะมาจากจักรวาลอื่นนะครับไม่ใช่โลแกนที่เราได้เห็นมาตั้งแต่ X-Men ปี สองพัน เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง จนมาแบบ X Old Man Logan ในโลแกนปี สองพันสิบเจ็ด อะไรนั่นนะครับคิดว่านะน่าจะเป็นโลแกนคนใหม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะดูเหมือนเขาแบบทำไม่ได้ให้มันดูแบบดูเป็นหนุ่มอ่ะดูไม่แก่เหมือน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 หน้าปัจจุบันของเฮียฮิวแก่อะไรอย่างงี้นะครับต่อมานะครับก็เป็นส่วนของ คาสซานดราโนวานะครับอันนี้ก็เผยหน้ามาอย่างชัดเจนแล้วนะครับที่รับบทโดยเอมมาคอลินที่สงสัยกันมาตั้งแต่นู่นเลยข่าวหลุดข่าวลือนะครับว่าแบบเอมมาคอลินจะมาเป็นผู้พิพากษาแทนเรนสเลเยอร์หรือเปล่านะครับแต่ล่าสุดมันก็มีข่าวออกมาว่าจะมารับบทเป็นคาสซานดราโนวานะครับในตัวอย่างนี้ก็โผล่มาเรียบร้อยแล้วผมจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นเอมมาคอลินนั่นแหละที่แบบไปทำ skinhead มาอะไรอย่างเงี้ยคาสซานดราโนวาเป็นใครนะครับก็สั้นๆนะครับคาสซานดราโนวาก็เป็นเหมือนฝาแฝดของโปรเอ็กนะครับที่มีพลังจิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบฝาแฝดสู้กันในท้องแล้วก็นางก็รอดออกมาอะไรอย่างนี้แต่ว่า character ของคาสซานดราโนวาในในตัวอย่างที่สองที่เราได้เห็นเนี่ยค่อนข้างที่จะดูเป็นวัยรุ่นพอสมควรแล้วก็ character เนี่ยเหมือนแบบไม่ได้เอาจริงอ่ะเหมือน character แบบเป็นตัวร้ายที่แบบมีพลังจิตกวนๆกี้ๆอะไรอย่างเงี้ยเออผมผมผมเห็น first impression ผมกับว่าที่ตัวร้ายที่จะมาในหนังเรื่องนี้นี่อย่างคาสซานดราโนวาผมรู้สึกว่าอืมมัน character มันดูไม่ดูไม่ใช่บอสเท่าไหร่อะไรดูเหมือนจะเป็น last boss อะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่านะครับก็ต้องมารอดูต่อไปนะครับแต่ว่าในตัวอย่างที่สองนี้ก็ถือว่าเปิดเผยมาอย่างเต็มที่เต็มตาแล้วก็โชว์พลังให้เราได้ดูจากตัวอย่างแรกที่แบบโชว์ด้านหลังนั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็แบบเห็นหัว skinhead อะไรอย่างนั้นนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอย่างที่สองเดี๋ยวพูดไปเยอะกว่านี้มันก็จะยาวๆนิดนึงนะครับก็ทิ้งท้ายในในในตัวอย่างนี้กันก็ถือว่าปิดค่อนข้างที่จะทิ้งท้ายได้สวยงามนะครับเพราะเราได้เห็น portal นะครับผมจากแหวนสลิงนะครับของเหล่าจอมเวทแห่งคามาทัสนะครับผมเออด็อกเตอร์สเตรนจ์มาเปิดเอ่อประตูมิติให้คู่นี้กระโดดเข้าไปอาจจะหลุดเข้าไปในจักรวาลที่หกหนึ่งหกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันอีกทีเดี๋ยวไปรีดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็บทสนทนานะครับค่อนข้างที่จะแน่นมากในตัวอย่างนี้นะครับให้บทสนทนามาเยอะพอสมควรนะครับผมก็สำหรับตัวอย่างนี้ครับเอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปแบบเออหาข้อมูลเจาะตัวอย่างกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่ามันหลายอย่างมันไม่ทันบางทีตาผมก็เบลอๆปิดตาดูข้างนึงพยายามให้มันโฟกัสนะมันก็ไม่ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปตัดคลิปนี้ก่อนแล้วก็รีบลงแล้วก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างกันต่อไปนะครับ
มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา ยี่สิบเก้า บาทจากปกติ สองร้อยเก้า บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง สาม แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music แถม วี ไอ ยู Premium ไปอีกฟินๆ มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ